ครับ สวัสดีครับ เพื่อนนักบริหารคนทุกท่านครับ งาน Thailand HR Forum สองพันยี่สิบ Virtual Conference เต็มรูปแบบครับ ในธีม Bridging the New Normal Agile People Performance and Platform ครับ ในช่วงเวลาของโควิด สิบเก้า ความปกติใหม่หลังจากนี้ในการบริหารคนบริหารองค์กรที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ความไม่แน่นอนที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ เราจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถบริหารองค์กร บริหารคนในภาวะที่ไม่แน่นอนเช่นนี้ครับ เราไม่อาจคาดเดาได้เลยว่า Future of Work ในอนาคต ในมิติของงาน ในมิติของคนทำงาน ในมิติของของสถานที่ทำงานครับทั้ง สาม มิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว work workplace เรื่องของตัว workforce เนี่ยจะเป็นอย่างไรนั้น เราไม่สามารถคาดเดาได้ครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงครับ งาน Bridging the New Normal Agile People Performance and Platform จะเป็นงานสำคัญครับ ที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยน New Normal ให้เป็น New Opportunity ได้ครับ จะพบกับ Keynote Speaker นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Professor Dave Ulrich นะครับ ที่จะทำให้เห็นทิศทางใหม่ๆ ในการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จะเห็น Practitioner ระดับ C level มากกว่า สามสิบ องค์กรครับ ในการที่จะมาแชร์ประสบการณ์มุมมองต่างๆ ของ New Normal ของ Future of Work นะครับ ของการบริหารคน ไม่ว่าจะเป็นมิติต่างๆ ที่ผมพูดไปนะครับ Work Workplace Workforce ต่างๆ จะทำให้เห็นว่าการบริหารคนคืองานสำคัญที่สุดครับ ฝ่าความยากลำบากและความไม่แน่นอนผ่านไปได้ครับ พบกับงาน Thailand HR Forum สองพันยี่สิบ ครับ Virtual Conference Bridging the New Normal Agile People Performance and Platform ครับ นี่คืองานของเราครับ งานบริหารคนซึ่งสำคัญต่อการอยู่รอดขององค์กรครับ สวัสดีครับ